ของกลางแม่งเยอะจัดต้องใช้หกล้อขน แฝงตัวเก็บของเก่าที่แท้แหล่งจำหน่ายยา เรื่องนี้แม่งอย่างมัน โจรในคราบคนค้าของเก่า ลักโชว์รูมร้างของกลางเยอะจนต้องใช้รถหกล้อขน ที่อุทัยธานีใครจะไปคิดว่าโชว์รูมรถร้างจะกลายเป็นเหมืองทองของพวกโจร เรื่องมันเริ่มจากโชว์รูมมิตซูบิชิร้างๆอยู่ริมถนนสาย สามร้อยสามสิบสาม ดูเงียบเหงาไร้คนสนใจ แต่ไม่ใช่กับนายอรรถพงศ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนระยองแท้ๆที่ย้ายมาอยู่กับเมียที่อุทัยธานี พี่แกมีอาชีพเก็บของเก่าขายแต่ก็ไม่ใช่แบบธรรมดา เพราะงานหลักของแกคือขโมยของจากโชว์รูมร้างนี่แหละ แล้วขโมยนิดๆหน่อยๆใช่ไหม เปล่าของที่ขโมยมันเยอะ เยอะจนต้องเรียกรถหกล้อติดเครนมาขน มีทั้งประตูไม้ขอบหน้าต่างอลูมิเนียม สายไฟเหล็กแผ่น แม่งลักไปเหมือนจะย้ายโชว์รูมทั้งหลังไปขายเลย ตำรวจสืบจนรู้ว่าไอ้คนนี้แหละตัวการใหญ่ เลยบุกไปจับถึงบ้านเมีย มหากาพย์ของกลางกองพะเนินออกมาเต็มบ้านแบบ movie ตอนค้นก็ไปเจอยาบ้าอีกสิบเม็ดซุกไว้ พอสอบสวนพี่อรรถพงศ์ก็ยอมรับว่า เออครับผมขโมยของไปขายเอาเงินมาซื้อยาบ้าเสพ และแน่นอนว่าเขาไม่ได้ลุยคนเดียว มีเพื่อนร่วมแก๊งอีก สองสาม คนเป็นทีมลักขายเสพครบวงจร ตำรวจเลยเร่งขยายผลล่าแก๊งร่วมโจรต่อ พร้อมฝากประชาสัมพันธ์ใครที่ของหายช่วงนี้ ให้รีบมาแจ้งเพราะของกลางมันเยอะจัดจนไม่เชื่อว่าจะขโมยที่เดียว เรื่องนี้แม่งคือภาพชัดๆของโจรยุคใหม่ ที่เอาอาชีพคนหาเศษเหล็กมาบังหน้าลักของแบบมืออาชีพ เอาไปขายร้านของเก่าแล้วฟาดยาบ้าให้ชีวิตมันๆ สุดท้ายก็โดนรวบทั้งของ ทั้งยา ทั้งตัว เหลือแต่รอลากเพื่อนๆในทีมเข้าคุกตามกันไปเท่านั้นแหละ